นี่คือห่าน ที่เปรียบเหมือนงบประมาณของประเทศ ตลอดปี มันจะทยอยออกไข่ ให้ทุกๆคนได้แบ่งปัน
เอาห่านไปทำพะโล้เถอะ เชื่อผม
อย่างนี้เราก็ไม่มีไข่กินแล้วสิ
อย่าให้ใครฆ่าห่านเพื่ออิ่มมื้อเดียว ทีมเศรษฐกิจเราใช้งบประมาณอย่างมีวินัย พรรครวมไทยสร้างชาติ